อ่าสวัสดีค่ะพบกับต้านะคะวันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดนะคะ ไม่ได้มาเอาชีวิตรอดวันเดียวนะคะอืม สาม part พอนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะอ่าก็มีแขกรับเชิญอยู่สามท่านนะคะ แต่แต่ก็ยังไม่รู้จักชื่อใครสักคนหนึ่งเลยนะคะ โอเค อืมเขาตัดไม้กันอยู่นะคะ จ๊ะก็จะไปตัดไม้น่ะ มาเดี๋ยวตัดอ้าวเขาตัดต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะตัดต้นนี้ก็ได้ มีขวานแต่ขอยังไม่ตัดนะคะ ยังไม่ใช้ ใช้ในยามสำคัญเท่านั้น <laughs> อ่ะแล้วก็มีไม้นี่หว่าก่อน ไปโกงไม้มานะคะเมื่อกี้ อืมเดี๋ยวก่อน ไป เดี๋ยว ไปหาที่สร้างบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวขอแดกอาหารก่อน นะคะ อืมโอเค เดี๋ยวตาจะสร้างบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน อืมเดี๋ยวขอสร้างบ้านก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวสร้างไหนดีขอที่กว้างๆหน่อย อ่าต้องการที่สร้างๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนยังไง ก็ขออภัยนะคะ โอ้โห เด็กแว้นมันชอบมาแว้นแถวนี้เนี่ยน่ารำคาญมากเลยนะคะ โอเค เอาเอา เกิดมั่วแล้วเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวก็จะมาสร้างบ้านก่อนนะคะ โอเค สร้างบ้านกันก่อน อืมถ้าเกิด วันนี้สร้างไม่เสร็จนะ ก็จะอาศัย อืมเพื่อนผู้หญิงอยู่นะคะ ต้องดูนะคะ ไม่เสร็จหรอคะ จากที่คิดดูแล้วก็คือ ไม่เสร็จอ่ะอืม แต่ว่าไม่เสร็จนะคะ อาจจะตัดต่ออะไรนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยนะคะ โอเคเราขอไปอยู่กับเพื่อนข้างล่างก่อนนะคะ โอเคอ่าโอเคนะคะ ก็อาจจะมีการตัดต่อเมื่อกี้ตาโดนซอมบี้กัดไปนะคะ ก็ปิดหลุมไว้ก่อนนะคะ ก็เผื่อว่าจะมี อ่าซอมบี้ หรือ ตัวอะไรมานะ ก็เลยต้องปิดเอาไว้ แต่ก็ไม่มีนี่เหมือนกันนะ อืมเอาอะไรใส่ไปทำไมอืม อืมเอาอาหาร อืมถ้าเกิดมีเสียง อืมอะไรนะคะ ก็ขออภัย เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว นะคะ เราก็จะขุดกันก่อนนะคะ โอเค เราไม่ได้มาเอาตัวรอดคนเดียวนะคะ แต่ไม่ใช่ อืมไม่ ถ้าเกิดจะเอาแบบเป็นซีรีส์เดียวกันก็ได้นะคะแต่ว่า บ้านจะไม่เหมือนเดิมนะคะ โอเค เอาเป็นซีรีส์เดียวแบบนี้ก็ถือว่ามีแขกรับเชิญแล้วกันนะคะ เจอเหล็ก อ่ะใครเจอใครเจอ เย่ เย่ สองก้อน โอ้ สุดยอด แต่ก็ไม่เอา มันเป็นยังไงนะ ไม่เขาอีกคนอีกคนนึงหนีแล้วอ่ะเออครอบครัว อันถ้าเกิดมีไลน์มาก็ไม่ต้องสนใจเราไม่ไลน์นะคะ อันอยากจะไปรู้ ออก ไป ข้าง นอก กัน ออกไปข้างนอกกัน เอาไหม จะออกไปข้างนอก ทำดาบก่อนค่ะ เราก็มีดาบไดมอนด์นะคะ เขาก็มีดาบดาบอะไรอะดาบ ดาบเหล็ก โอเค ขุดกันเลย อืมอ่ะอ่ะปุ๊บ แป๊บนึง เอ้ยติดอ่ะติดติดติด ติด อืมโอเค มีไฟไหม มืดจังเลย มืดจังเลย เฮ้ย เออทำไมมืดจัง มี monster อุ้ยซอมบี้ ซอมบี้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  อืม มันดูไม่ปลอดภัยเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว เราลองเช้ากันก่อนไหม อันเผื่อแบบจะมีอะไรดีๆแบบไม่มี monster นะ มีมีไฟไหม มี ไฟ ไหม โอ้ยโอ้ยปาตาปาได้เสียง skeleton โอ้ยดีดีดี เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็ว เร็วนะ เข้ามา อืมไม่เข้ามา ปิดก่อนปิดก่อน ไม่ค่ะมา ไม่มีอ่ะ เออให้เนื้อซอมบี้ไป อ่าเนื้อซอมบี้นะคะ มีคนเข้ามา เดี๋ยวเราไปรับคนข้างนอกนะคะ ไปรับ คน ข้าง นอก ไหม ไปรับคนข้างนอกไหม เอาของนี้ก่อนเลยดีค่ะค่ะ ไปรับคนข้างนอก แต่ไม่แน่ใจว่าทำ ซีรีส์เดียวกันหรือเปล่า คนละซีรีส์ด้วยกันเออคนละซีรีส์นะคะ อืมโอเค แป๊บขึ้นไม่ได้ ติดเร็ว เร็ว ไม่มีฮอตอะค่ะ อ่ะมีฮอตไหมคะ อ้าวโดนฆ่าไปแล้วถูกฆ่าโดยซอมบี้อ่ะ ไปไปไป ไปคิดเหรอ ค่ะค่ะ ไปค่ะ โอเควิธีการโก ค่ะ โอเค ไหนไหนไหน ปะปะไปรับคนข้างนอก อยู่ไหนวะอยู่ไหน ไม่เห็นอะไรเลยอะตอนนี้ ถ้าไม่เห็นอะไรเลยอะ อันนี้มันก็ยาวไปนะมั้งคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe นะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ